พี่จูบมาเดิน กำลังเดินไปหาฝนแต่ฝนก็เลี้ยวขวา ก็เลย ไม่โดนฝน เพราะฝนไม่อยาก ตกโดนพี่จูบ อันนั้นคือเส้นแบ่งบางๆระหว่างฝนกับไม่ฝน และฝนก็ตกบนดอยสุเทพ และฝนก็ไม่ตกที่พี่จูบ เพราะพี่จูบเป็นตัวทำฝน วันนี้พี่จูบกลับสู่โหมดปกติแล้ว พี่ๆเขาหนีกลับบ้านกันหมดแล้ว เหงาเลย พี่จูบดูฝน ไม่ฝน ฝน ไม่ฝน ฝน ไม่ฝน ฝน พี่จุ๊บก็ไม่ฝนเหมือนกัน ไม่ห่างนะโค้งที่มีฝนนั่นอยู่ห่างไป แค่ออกจากไฟแดงนี้ไปนะ แล้วก็ขี่รถไปตืดๆๆๆไปตามโค้งนั่นก็ไปเจอฝน แล้วนี่ก็มีฝน ชิวอันนั้นก็ยังมีฝนอยู่ อันนั้นฝนหนาหน่อยขาวเลย โอเค พี่จุ๊บเลี้ยวซ้ายฝนเลี้ยวขวาเราจะได้ไม่เจอกัน ไม่ฝน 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 ฝน ไม่ฝน ไม่ฝนแต่มีไก่เว้ย มีไก่เว้ยเรดาร์พี่จุ๊บทำงานนะ พี่จุ๊บมีตัว targeter ด้วยนะ อยู่ระวังหูสองข้างนะ ดูนะ คอยดูนะ พี่จุ๊บมันจะ เลื้อยไปชนไก่ ตอนนี้พี่จุ๊บกำลังเยื้องย่าง เหมือนสิงโตเลย สิงโตอย่างโบะ แล้วไก่ก็ออกนอกเส้นทาง แล้วพี่จุ๊บก็ยังคงเดิน แล้วพี่จุ๊บก็กำลังทำฝน หมดเวีย แล้วพี่จุ๊บก็เดินไปไม่ฝน ไม่ ฝนไปไหนแล้ว ฝนเลี้ยวไปคนละทางกับพี่จุ๊บแค่นี้แหละ หมดเวียกจริงๆ ขี้เบียร์ คิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็ดูฝน ก็แล้วกันนะ แค่นี้แหละครับแต่พี่จุ๊บจะเดินไปบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำธุระปะปังต่ออีกสวัสดีครับ